สำหรับมื้อนี้ก็ผู้นำเองก็กำลังนะครับผสม อ่ากำลังตอนนี้กำลังจะเตรียมครับผสมยาครับลงในถังนะครับ อันนี้ก็ถือว่าขั้นตอนในการ ฉีดยาฆ่าหรือว่าการกำจัด วัชพืชโดยการใส่สารเคมี ตัวแรกที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นตัวใดคุณแสวงครับ
ครับว่ากินครับ เป็นสารแทรกซึม
ใส่เพื่อยังครับเขาบอกกินนี่ครับ
สารแทรกซึมสารจับใบสารปรับสภาพน้ำในตัวครับ
ไปร่วมในตัวนะครับตัวนี้ก็คือคาร์โบกิน
ครับ ครับ
ตัวต่อไปล่ะครับ
ของยูนี่ไรครับ
อันนี้ก็คือสูตรของคุณแสวงนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ อาจจะใส่ กระบวยน้อยนะครับหรือจอกนะครับในการตวงยา นะครับในการตวงยาว่าจะใส่เท่าใดเท่าใดนะครับ อ่าตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าตัวใดคุณแสวงครับ
ตัวนี้จะขาพวกหญ้าเขี้ยหญ้าใบกว้างครับนี่
อาหญ้าเครือหญ้าใบกวางนะครับอ่า
หญ้ามียางครับต้องใส่น้ำ
หญ้ามียางนะครับต้องใส่น้ำ
ครับ
เพราะว่าอ่าเป็นยังต้องใส่ครับเดี๋ยวพี่น้องจังคอยสอบถามนะครับ อันนี้คือการตวงคุณแสวงใส่เท่าใดครับตัวนี้
ร้อยร้อยซีซีครับ
ร้อยซีซีนะครับอ่าตัวนี้คือการตวงกับตวงแบบมาตรฐานเลยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้น้ำจะเป็นสีนี่ครับ อันน้ำจะเป็นสีนี่ครับถ้าของตัว อ่าทูโฟมินนะครับตัวกำจัดอ่าตระกูลหญ้าใบกว้างล่ะคือ
หญ้าเขี้ยครับหญ้ามียาง
ตระกูลหญ้ายาง นะครับยางเช่นผักบุ้งนะครับยางเช่นขี้อ้น
เครือไม้นี่ครับ
อ่าต้นยางเครือไม้ตระกูลตดหมาตดไก่ตดแมวนะครับตระกูลเถาครับได้เบิดครับตอนนี้
อีกเดียวพร้อมแล้วไปเลย
อ่าฉีดเทื่อเดียวเก็บเทื่อเดียวนะครับอันนี้คือสูตรของ อ่าคนใส่สารเคมีที่อ่ามีความรู้และเข้าใจในการฉีดพ่นนะครับตัวต่อไปจะเป็นตัวกำจัด
เบิร์นอัพ
กำจัดครับอ่าเนี่ยกลุ่มของยาหวาย
ครับ
หรือเหี่ยวหมูนะครับตัวนี้ชื่อยังครับคุณแสวงครับ
ครับ เบิร์นอัพสี่สิบแปดครับ
เบิร์นอัพสี่สิบเอ็ดเป็นยาในกลุ่มใดครับ
อ่าดูดซึมครับ
ประเภทดูดซึมนะครับตัวนี้
ครับ ครับดูดซึม
คุณแสวงจะมาใส่กำจัดตัวใดครับ
กำจัดอ่าได้ทุกหญ้าครับหญ้าหัวหญ้าบ่หัวตัวนี้ได้หมด
ขอแต่มีสีเขียวบ่
ขอที่มีสีเขียว
ถ้าบ่มีสีเขียวล่ะครับได้บ่ครับ
บ่ได้ครับ
บ่ได้ครับเดี๋ยวเอาพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้
ครับ
อ่าว่ายาเขาเป็นยังไงครับสีของยา
ครับแต่ว่าตัวนี้
อ่าถังนี้คุณแสวงจะใส่หลายปานใด
อ่าเครื่องกะล่อนครับ
ครึ่งแกลลอนก็คือตอนนี้ประมาณอยู่สองลิตร
สองสองลิตรครับ
นะครับสองลิตร
กะล่อนสี่ลิตรเหลือสองลิตร
สองลิตรหมายความว่าตัวนี้สองร้อยลิตรอ่าคุณแสวงก็จะใส่น้ำอยู่ประมาณตัวนี้ร้อย
สองร้อย
อ่าอ่าสองร้อยนะครับตัวนี้อ่าน้ำจะเป็นสีนี้นะครับ อันนี้คือสีของเบิร์นอัพสี่สิบแปดของยูนิไล อ่าคุณแสวงครับกินเป็นยังไงครับกิน
บ่มีกินครับ
อ่าบ่มีกินเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้คือบ่มีกินสำหรับพี่น้องผู้อยากถามนะครับว่าอ่ามีกินบ่กินแห้งกินคอยบ่ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้เพิ่นจะใส่กะเอา นะครับใส่ประมาณอยู่สองร้อยซีซีอ่าสองพันซีซี นะครับต่อน้ำสองร้อยหมายความว่าพันซีซีต่อน้ำร้อยลิตรอ่าตัวนี้เพิ่นจะกะเอา นะครับเพราะตัวนี้ก็คืออ่าตามมาตรฐานของอ่าในการฉีดลงทำลาย นะครับหรือยังไงพี่น้องก็สอบถามตามเบอร์โทรนี่แหละครับ ถ้าพี่น้องอ่าสนใจเป็นกังวล กระสายตรงสอบถามได้ครับที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่งศูนย์สี่ ห้าแปดสี่สองครับอันนี้คือผู้ใช้จริงแล้วก็ใช้ถึงวิธีเพราะฉะนั้นก็อยากฝากพี่น้องครับเอาของทีมงานมองสามสิบเป็นโมเดล โดยเฉพาะครับถุงมือต้องใส่นะครับหมวกพี่น้องต้องใส่แว่นต้องใส่ปิดจมูกต้องใส่นี่คือการผสมยา ฆ่าหญ้าที่ถูกวิธีและได้ผลเป็นการ save เจ้าของไว้นำเพราะฉะนั้นในส่วนยุ้ยในเองก็จะบอกพี่น้องนะครับในขั้นตอนการฉีดพ่นสารเคมีให้ถูกวิธีและก็ปลอดภัยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าหรือพี่น้องมีปัญหากะสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปครับเดี๋ยวจะได้จังไปติดตามครับการฉีดพ่นครับ